สวัสดีครับผมจะมารีวิวครับ Honda Pcx ครับผม ปี สองพันสิบสอง ครับตัวเนี้ยเป็นปีเก่าเลยครับแต่แต่งสวยครับผม แต่งล้อมาครับผม ท่อเดิมครับผม แต่งล้อมา แล้วก็ แต่งสีใหม่ครับเก็บสีใหม่ ยางก็เปลี่ยนใหม่เลยนะครับยางเนี่ยหน้าหลังเปลี่ยนใหม่เลยครับ น้ำมันเครื่องก็น้ำมันน้ำมันเครื่องเฟืองท้ายก็ เปลี่ยนให้ใหม่แล้วครับถ่ายใหม่ครับผม น้ำมันเครื่องเฟืองท้ายอ่ะ ค่อนข้างสวยอยู่ครับตัวเนี้ย ลองดูครับผม ดูเลขไมล์ครับผมไมล์น่าจะแปดหมื่นกว่าครับ แต่เครื่องไม่เคยทำนะครับตัวเนี้ย เดี๋ยวลองสตาร์ทครับ สตาร์ททีเดียวติด อ่ะเดี๋ยวดูไฟเลี้ยวระบบไฟครับผม ขวาอะไรไฟเลี้ยวขวาไฟเลี้ยวซ้ายครับผม ไฟเบรกครับ อ่ะเดี๋ยวดูข้างหน้าครับผม เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวขวาครับใช้ได้ครับ อ่าไฟต่ำไฟสูงครับโอเคใช้ได้ครับผม มาแต่ครับดังครับแต่ดังครับผม ก็สนใจครับสดผ่อนนะครับ ติดต่อทางร้านได้ครับผม อ่าถ้าใครไม่มีเบอร์โทรครับอย่าเบอร์โทรผมนะครับ ศูนย์หกหนึ่งหกสี่ห้าห้าเก้าสามเก้าครับผม โทรมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม ครับสวัสดีครับผม